ดีเพื่อนๆชาว LINE Rangers ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะไป สุ่ม gacha นะครับ ไปสุ่มอุปกรณ์นะครับ มันมีเพิ่มโอกาส 5 เท่านะครับ ผมก็มีอยู่ 200 นะครับ สุ่มได้แค่ 2 อย่างนะครับ ไม่รออะไรแล้วครับ ไปเลยครับ ครั้งแรกมันจะช้าหน่อยนะครับ ก็อยากได้อุปกรณ์ดีๆเหมือนคนอื่นนะครับ นี่ครับ เพิ่มโอกาสรับ 6 ดาว ผมจะสุ่มอันเนี้ยนะครับ ไปกันเลยครับ 6 ดาวมาสักอันนี่ยังดีนะครับ ไปแล้ว 6 ดาว 6 ดาวครับ 6 ดาว 6 ดาวต้องมานะครับ โอกาสทั้ง 5 เท่าครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว โอเคครับ 5 ดาวมา 1 ชิ้น 3 ดาว อะไร 3 ดาวมา 2 ตัวแล้ว นี่ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ก็ดีนะครับ ได้ 6 ดาวด้วย หมดจบ แต่ครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โห มาแบบนี้ก็สุดๆแล้วครับ 5 เท่าจริงๆด้วยนะครับ 6 ดาว 2 ตัว 5 ดาว 5 ดาว 1 อันนะครับ ไม่ใช่ตัวนะครับ 1 อัน โอ้ คุ้มแล้วครับตอนนี้นะครับ คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว ต่อไปก็ เนี่ยครับ เกาะนะฮะ ส่วนอันนี้นี่ผมยังนะครับ ผมจะเอาเกาะ ต้องได้ 6 ดาวครับ มันต้องได้อะสักอันอะ ทั้ง 5 เท่าแล้วอะ มาแล้วไง นั่นไง โอ้ สุดยอด ทำไมมันเพิ่มนิดเดียว เราก็ 6 ดาวเหมือนกันนะครับ แต่ผมอยากได้ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับ นับเป็นเปอร์เซ็นต์ 5 ดาว โอ้โห 5 ดาว มาไม่เลิก 6 ดาวอีกตัวดิ เอ้ย ไม่ใช่ตัวนะครับ อีกอันดิ 6 ดาว โอ้ย ผมว่าเหลืออันสุดท้ายนะครับ ขอได้ 6 ดาวนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ของอยู่ครับ ก็คุ้มครับ คุ้มอยู่ครับ คุ้มอยู่ ผมก็ยังไม่โหดเหมือนคนอื่นหรอกครับ ผมสายฟรี ระดับนี่ครับ ได้อันนี้มา ก็คุ้มครับ มาใส่ให้ แล้วก็ ก็ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปอัพนะครับ ผมเล่นเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันไม่ยอมอ่ะ มันไม่ยอมอ่ะ น่าจะเป็น300 เอ้ย 3,400 นะครับ ถึงจะขึ้น ผมก็ขอลาไปก่อนครับ เพื่อนๆได้อะไรก็มาบอกผมด้วยนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ